สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
สวยงามวันนี้มาคุยข่าวกันทั้งหน่อย
ครับ ครับผม
อีกแล้วอัปเดตต้นเดือนเมษานะ
ครับ
ก่อนจะปีใหม่ไทยนะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ ไป
ครับ
ก่อนไปดูก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วกันนะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราเลือกมาประมาณนึงแล้วกันเอาเหมือนเดิมก็คือรุ่นที่เราสนใจ
ครับ Footy Headline ฮะ
ครับ
มาครับผม
ไปดูกันที่ข่าวแรกกันก่อน
นี่ Nike Premier
พี่มี สีใหม่นะ
ครับผม
มาใน
สีขาวน้ำเงิน
เหมือน Tiempo ตัวที่ทำที่อิตาลีก่อนนะนี่ไงจำได้ไหม
ใช่ใช่
สีออกแบบแนวแบบเปียโลหน่อยแต่
นี่ เออ
ช่วงด้านส้นท้ายจะเป็นแดงนะ
อือฮึนี่มีแดงอยู่นี้นิดนึง
สวยนะ
นี่โหดูการตัดเย็บ
ผมชอบแฮะสีนี้
อือฮึ
เนี่ย
รอรอ อ่า
feel แบบแอนเดรียเปียโล
ครับ นี่
พื้นขาวนะลองหาดูแต่โหสีอย่างเงี้ยไม่ค่อยเข้าแฮะแต่โอ้คุณชายเลยอันเนี้ยหล่อ
สวยนะ โอ้โห
เนี่ยก็
เอ้ยตัดลิ้นได้เหมือนเดิม
เดิม สีใหม่นะครับลองไปดูแล้วกัน
ครับ อ่าฮะนี่
แต่ส่วนตัวผมว่าสวยนะ
อ่าฮะ นี่
อยากได้เลยอะ แต่พอซื้อมานั้นนะไม่กล้าใส่ขาวจั๊วเลย
โอ้โห เออ ขาวแบบ ขาวหล่อเลย
และอย่างแบบที่บอกสีแปลกๆอ่ะ ไม่ค่อยเข้า
อ่าฮะ ใช่
อาจจะต้องหาร้าน เขาเรียกว่าอะไรฝากซื้อมา
อ่าฮะ
นะ
ครับ
ไปไหนๆก็มาข่าว Nike แล้วเราไปต่อกันที่
Nike
Nike Tempo
Tempo
แต่เป็น Tempo
เป็นข่าวนะ
เจนใหม่นะ
ครับผม นี่ อ่ะ
ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆจาก Tempo ก็คือ
ครับ
ในเจนที่ 10 ต่อไปเนี่ย
ใช่
เขาจะไม่ใช้หนังจิงโจ้แล้วนะครับ
อ่า จะยกเลิกหนังจิงโจ้ออกไปครับผม
จะใช้เป็นวัสดุเขาเรียกอะไร synthetic อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ก็คือวัสดุทดแทนแหละ
วัสดุสังเคราะห์นะ
ครับผม
แต่รูปเมื่อกี้ ยังไม่ชัวร์นะว่าจะรูปลักษณ์เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ
อ่าครับ เออแต่สีมันสวย
มีรูปให้ดูไหมเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยมันประมาณเนี้ย
แต่ไม่รู้จะออกมาประมาณนี้หรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าเออประมาณนี้หรือเปล่า ใช่
แต่ถ้ามันออกอย่างนี้นะผมว่าปีนี้สวยกว่า
เออ เออ เออ
หรือใครอยากจะได้หนังจิงโจ้คุณต้องซื้อปีนี้
ใช่ผมว่าไม่ค่อยชอบลายนี้เท่าไหร่
แล้ว
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวมารอดูอีกทีแล้วกันว่าจะอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใครเป็นแบบ fanboy หนังแท้อะต้องรีบซื้อเลย
ครับ
รีบซื้อปีนี้นะ
ครับ
ครับผม
ไปที่ข่าวต่อไปแล้วฮะ
ไปฮะนี่ เฉลิมฉลองกันหน่อย
นี่เป็น Phantom GX นะ
นี่ ครับผม
โอ้โห
กับแฮร์รี่เคนนะฮะ
ครับ
Nike ออกรองเท้า มาให้เขาเรียกว่าอะไรนะ
รุ่นพิเศษให้เขาแล้วกัน
รุ่นพิเศษฉลองในการยิงประตู ทีมชาติอังกฤษ
ครับ
ที่แบบว่าทำลายสถิติแล้วกันครับผม
สุดยอดนะ
นี่ไง54ประตู
มีเลขด้วย
ครับผม
แต่ถ้าอยากได้แบบแฮร์รี่เคนนี่ปักท้ายอย่างนี้ไปทำได้ใน Nike by You นะมีนะ
ครับผมใช่
เนี่ยฟอนต์อย่างนี้เลย
นี่
ไปออกแบบได้นะ
เออสวยนะเนี่ยโหลายแบบกราฟิกเยอะมาก นี่เอาลง เออเขาจะมีแบบ5-4ไว้แบบเยอะนะทุกหลายจุดเลยนะ
ซ่อนๆมาอยู่
นี่ฮะ
เนี่ยฮะ detail ก็จะเนี่ยมีซ่อนไว้นะ
มา เยอะแยะมากมายแต่พื้นสวยนะผมชอบพื้นมากเลย
ครับ สวยสวย
เออ พื้นสวยเลยอะ
แล้วเอาข่าวมาฝากกันแล้วกัน
โอเค ใช่
ครับไปดูกันต่อ
ครับผมกับแฮร์รี่เคนคู่นี้นะ นี่ฮะไปฮะ
Next Gen ครับ
ครับผม Adidas X ครับ
Crazy Fast
ครับผม
เหมือนสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าไอ้ตัวปัจจุบันน่ะ
อ่ะฮะ
Speed Portal นะ
ครับ
ความรู้สึกส่วนตัวมันเหมือนแบบเพิ่งออกมาไม่นาน
เออนั่นแหละ
แต่นี่มาแล้วนะ Next Gen
ครับผมนี่อันนี้มึงเรืองแสงมาเลยนะ
ใช่
โอ้โห
โอ้เราก็ต้องบอกลา
ใช่เพราะเราใส่ไม่ได้จริง
เหมือนเดิมใส่ไม่ได้ แต่ดูจากส้นน่ะ
ๆอือฮึ
มันสูงขึ้น รับขึ้นมานะ
เออ เนี่ยก็
มันมีความโค้งขึ้นนะ
ดูน่าจะกระชับมาก
ดูเหมือนข้อมันเริ่มสูงขึ้นมาอีกนิดแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
ใช่นี่ เออ
ต้องไปลองแต่ก็อันนี้ข่าวหลุดออกมาก่อนแล้วกัน
อือฮึ แต่นี้หน้าเท้าดูกว้างอยู่นะถ้าดูจากมุมบนน่ะ เฮ้ยหรือว่าเราอาจจะมีแอบมีหวัง
ต้องไปลองดูแต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัวแบบ
เออ
จุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะ
อ่า อ่าฮะ
แต่เอาเป็นว่ารูปทรงประมาณนี้นี่
ครับผม
นะ
นี่
นี่เป็นร้อยปุ่มเป็นเทิร์ฟนะ
อือฮึ
เนี่ย
อืม เออ สีนี้ดู
เดี๋ยวรอดูตอนออกมาแล้วกันนะ
ครับ
ว่าจะสีเมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่
ใครสาย
อันนี้ก็เป็นแบบรูป
สาวก speed
แบบหลุดออกมานะเออแต่ก็ยังไม่แน่อาจจะยังไม่100%
ครับใครสาวก
ครับ
speed รอได้เลย
ใช่
Next Gen นะครับนี่
นี่
Crazy Fast
Crazy Fast นะ นี่ไง
นี่ ไล่มา
คลายนะ
20 21 22 23เนาะปีหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลยนะเรา
เออ อ๋อ เออก็คือแต่เป็นแต่ละปีอืม
นะความรู้สึกเราเพิ่งเหมือนเพิ่งคุยไป Speed Portal นะ
ใช่ อ่าฮะนี่ Crazy Fast จะออกมาแล้วฮะ
ครับ อ่ะ
โอเค
ไปกันต่อ
นี่มาดูฮะนี่ยกให้เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย โอ้โห สีสันแบบ
สีอ่อนม่วง
โอ้โหพาสเทล
สวย
เออเป็นสตาร์ทพาสเทลที่สวยมากนะ สตาร์ทพาสเทลโอเค
คือเห็นตอนแรกที่มานั่งดูข่าวเห็นแวบแรกคือแบบอันเนี้ย เด้งเลย
ใช่
น่าสนใจอ่ะ
เออ
มาในพร้อมกัน3รุ่นนะ
มาเริ่มคู่นี้ฮะนี่ โอ้โหลวดลายอย่างนี้สวยมากสี ขาวม่วงนะแล้วก็ฟ้านี่
แพ็คนี้สวย
เออผมชอบพื้นมากเลยอะ สวยฮะ มันออกฟ้าเขียวมิ้นมิ้นนะ เออแล้วมานี่คู่นี้ก็ดู
ฟ้าเขียวมิ้นท์ม่วงอ่ะเป็นออกพาสเทลหมดนะ
เบาบางดิ อืมอืมใช่
สวย
นี่ดูบางดู ปราดเปรียวนะ
มันดูหล่อแอบหวานๆนิดๆเนี่ยสวยดี
เออ นี่
ตัวนี้สวย
มาคู่นี้โอเค
อยากลองอ่ะผมอยากลองใส่มากเลยเดี๋ยว
ความรู้สึกเหมือนแบบ รองเท้า รุ่นเก่าๆอ่ะแต่คือเออสีอ่ะสีสันมันประมาณแบบยุคเก่าอ่ะเออแต่สวยนะอันเนี้ย
ครับ
ดูคลาสสิกดี
พอตัวนี้มันเป็นคิงด้วยแหละมันก็เลยแบบคิงอีโวนะลายมันก็ยังดูแบบมีความคลาสสิกปนๆบวกกับสีนี่มันก็ดูแบบ
ใช่ อือฮึ อืม เออ
เข้าท่า นี่
นี่
สวย
ทีมอะไรฮะเนี่ย
ไม่รู้ครับแม่
<laughs>
<laughs> โอ้โหถามซะยากเลยก็ต้องนักฟุตบอลสักคนแหละอ้าวไม่รู้อะ
เออ
<laughs> แล้วถ้าถามว่าทีมอะไรไม่รู้ฮะ
<laughs> เออ อุ๊ย
ลองไปดูนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้ข่าวช่วงนี้นะ
นี่
ยังไงเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็เราก็จะมาอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ฝากช่องไว้หน่อยแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เราด้วยแล้วกันนะ
ครับ
ยังไงวันนี้เข้าข้อต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไปเลยแล้วกันนะ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ